สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันนะครับ ผมจะเอากระบะทั้ง 2 รุ่น 2 คันนะครับผมมา compare มาเปรียบเทียบกันนะครับผมคันแรกเลยนะครับผม Toyota REVO ROCCO 2.4G นะครับผมคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับผมและอีกคันนะครับผมดุสุดๆเลยนะครับผมเจ้า Ford Ranger Raptor 2.0 นะครับซึ่งแน่นอนนะครับ ทั้ง 2 คันเป็น 4 ประตูอยู่แล้วนะครับผมเราจะมาดูว่ารูปลักษณ์ของเขาต่างกันอย่างไรนะครับ และคงสงสัยว่าทำไม ไปเอา Raptor ตัวท็อปมานะครับ 2.0 แล้วทำไมถึงเอา 2.4 มาทำไมไม่เอา 2.8 นี่นะครับ 2.0 2.4 2.8 ผมเลยเอาเครื่องยนต์ที่มันใกล้ๆกันมานิดนึงนะครับผมราคาต่างกันแน่นอนนะครับ แต่เราจะมาดูฟังก์ชันเขากันว่าต่างกันอย่างไร ตามผมมาดูครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
เรามาเริ่มกันที่ห้องเครื่องครับ เจ้า Rocco เนี่ย คันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2,400 ซีซี ให้กำลัง 150 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันนะครับผม ก็ ถือว่าโอเคนะ เครื่องยนต์ของ Toyota เนี่ยเขาลือกันว่า อึดทนนะครับผม การันตีมาหลาย ๆ คันนะ เพราะยอดขายเขาเยอะมาก ๆ ส่วนเจ้า Raptor นะ เครื่องยนต์เล็กกว่านะครับผม แค่ 2,000 ซีซีเอง เป็นดีเซลเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ยังเป็นดีเซลอยู่นะ ถ้ารุ่นใหม่มันจะกลายเป็นเบนซินแล้วเนาะ 2,000 ซีซีแต่เป็น bi-turbo แรงม้านะครับผม 213 แรงม้า พร้อมแรงบิด 500 นิวตัน เพราะฉะนั้นนะครับผมด้านเครื่องยนต์นะ คุณว่าใครชนะถ้าวัดกันที่แรงม้าก็คงเป็นเจ้า Raptor นะครับผม ถัดมามาดูกันที่รูปลักษณ์ภายนอกครับ มาครับเริ่มที่ Rocco นะครับผมกระจังหน้าเป็นดำ piano black มีโลโก้โตโยต้านะครับผมไฟหน้าของเขาเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับเป็น bi-LED แล้วก็มีไฟ daytime มาให้ ไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะ การตกแต่งสวยงามนะครับผมล้อมรอบด้วย piano black เช่นกัน ถัดมาดูกันที่ตัวล้อนะครับผมเจ้าล้อของ Rocco เนี่ยผมต้องใช้คำว่าอย่างนี้เวลาที่เราซื้อ Rocco มานะ ผมคิดว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนล้อให้แบบ เป็นลายอื่นนะ ผมคิดว่าล้อของเขาก็ถือว่าลายก็ค่อนข้างจะสวยงามอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งที่เขาให้มานะครับจะเป็นขอบ 18 นะจากโรงงานนะครับ ซีรีส์ยางคันนี้ก็จะเป็น 26560 R18 ครับ ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับผม แล้วก็โช้คเป็น coil spring ครับ กระจกมองข้างนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับผมด้ามจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับผมไม่ได้เป็น keyless นะครับผมบันไดเสริมข้างก็มีมาให้ก็สีดำทั่วไปนะครับผมก็ถือว่าปกติดีนะครับผมตรงนี้มีโครเมียมตกแต่งเดินมาตรงนี้นะครับโครเมียมนะครับ เท่านั้นนะไม่ได้ล้อมรอบหมดนะครับผมเฉพาะขอบล่างนะครับผมและถัดมานะครับด้านหลังนะครับจะเป็นดรัมเบรกนะครับผมแล้วก็ด้านหลังจะเป็นแหนบนะครับผมถัดมาไปดู Raptor กันบ้างนะครับทางฝั่งของ Raptor เนี่ยต้องบอกว่ากระจังหน้าเขาดูดุดันมากๆนะครับผมเป็นนี่เลยครับเป็นฟอนต์ฟอร์ดนะครับนูนเป็น3มิตินะนี่นะครับแล้วก็ถัดมามาดูที่ไฟนะครับผมนี่เลยนะครับโคมเป็นโปรเจคเตอร์เป็น bi-LED เหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ คันนี้มีไฟ daytime แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้มาด้วยนะครับผม การตกแต่งของเขามันดูแบบ ดูดุดันนะกว่าทาง Rocco นิดนึงนะครับถัดมาที่ทางล้อของเจ้า Raptor นะครับผมก็จะให้เป็นขอบ 17 มานะครับซีรีส์ยางอันนี้ก็จะเป็น T28570R17 ยางเป็นยาง AT นะ All Terrain นะครับผมแล้วก็เบรกนะครับผม Raptor จะให้เป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับผมเจ้า Revo จะให้เป็นด้านหลังเป็นดรัมเบรกมานะครับผมส่วนโช้คนะครับผมก็เป็นโช้ค4ต้นนะเป็น coil spring ทั้ง 4 เลยนะครับผมด้านหลังของเจ้า Rocco ยังเป็นแหนบอยู่นะครับผม Raptor นี่ดุจัดเลยนะครับเขาเลยบอกว่านุ่มมากนุ่มกว่ารถเก๋งอีกนะ ถัดมานะครับผมกระจกมองข้างของเขานะครับผมบานใหญ่ บานใหญ่นะครับแล้วก็ที่กระจกจะเป็น2 layer นะมี layer ปกติกับ layer ที่จะกว้างเป็นพิเศษนะครับผม โอเคการตกแต่งนะครับรอบๆไม่มีโครเมียมอะไรนะครับผมเน้นเป็นสีดำตามปกตินะครับผมไม่ได้เป็นดำเงาด้วยเป็นดำด้านปกตินะครับผมแล้วก็นี่นะครับบันไดเสริมข้างนะครับผมมาดูตรงนี้ ให้ดูตรงนี้ เห็นนี่ปะฟอนต์ Raptor ครับ ความพรีเมียมนะครับแล้วมันก็จะเป็นเนื้อสากๆนะไม่ได้เป็นพลาสติกทั่วไปนะครับผม นี่นะครับดูมี detail ดูแบบ ดุดันนะครับดูดุดันจริงๆนะครับสมกับแล้วเนี่ยที่เป็นเรือธงนะครับของ Ford นะครับผมถัดมานะครับผมเรามาดูต่อนะครับผม เห็นไหม โช้คนี่ และโช้คไม่ใช่โช้คธรรมดาครับเขาให้โช้คของ Fox นะครับผมมาเลยนะครับ โอเคถัดมาไปดูทางด้านท้ายรถครับ โอเคครับถัดมาคือเรามาเริ่มที่ด้านท้ายรถก่อนนะครับผม เจ้า Rocco นะครับผมก็ไฟก็ยังเป็นหลอดไส้นะครับผมไฟท้ายนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของ Toyota นะผมก็คิดว่าเป็นเรื่องของไฟท้ายที่มีขนาดใหญ่ใหญ่มากๆด้วยนะครับผมไม่ได้กินเข้ามาบริเวณ ฝาท้ายด้วยนะครับผมนี่นะฟอนต์นะครับ Hilux Revo นะครับตรงนี้นะครับผมที่ด้ามจับประตูตรงนี้นะด้ามจับฝาท้ายนั่นเองนะครับจะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับบันไดเสริมท้ายมีมาให้นะครับผม แต่ไม่ได้มีเซ็นเซอร์นะด้านใต้มีล้ออะไหล่นะครับผมแล้วก็เปิด liner ดูนะครับ โอเค เจ้า Rocco เนี่ย นะ ไม่ได้ให้อุปกรณ์ทุ่นแรงเรามานะครับผม ถัดมา มาดูทางด้าน Raptor บ้าง Raptor ไฟท้ายนะครับผมก็ยังเป็นหลอดไส้เหมือนกันใหญ่เหมือนกันนะ Ford กับ Toyota ไฟท้ายใหญ่พอๆกันนะครับผมแล้วก็ ไฟเบรกตรงที่3เนี่ยจะต่างกันตรงที่ว่า Raptor จะอยู่ตรงนู้นเนาะด้านหลังตรงนู้นเลยนะครับส่วนนะครับผมเจ้า Rocco จะอยู่บริเวณฝาท้ายนะต่างกันแค่นี้นะครับไฟเบรกตรงที่3นะครับถัดมานะครับเรื่องการดีไซน์ front นะครับผมมันจะเป็น front นูนนะ เจ้า Raptor จะเป็น front นูนนะดูดุดันมากๆนะครับผมไอ้พวกสติกเกอร์อะไรพวกนี้เอาพูดตรงๆนะ เขาดีไซน์สติกเกอร์มาได้สวยดีนะสวยทำให้รถดูมีอะไรดูมี detail ขึ้นมานะครับผมอันนี้ Ford นะครับใต้ Ford คันนี้ก็จะเป็น กล้องมองหลังนะครับผมต้องมีมาให้อยู่แล้วเนาะแล้วก็นี่คือบันไดเสริมท้ายนะครับแล้วก็บันไดเสริมท้ายก็จะมี park sensor ให้มาด้วยนะครับแล้วที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คือ ลากจูงนะครับผมซึ่งเขาบอกมาว่านะครับเจ้า Raptor นะครับสามารถรองรับการลากได้ถึง 3.8 ตัน ซึ่งนั่นคือตัวเลขที่ค่อนข้างจะสูงมากทีเดียวนะครับผมแน่นอนนะครับผมด้านล่างก็ต้องมียางอะไหล่ให้มาด้วยแต่คันนี้เจ้าของเขาไปติดไอตัวบังสัมภาระตรงนี้มาเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเปิดออกมาก่อน เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดู liner ของเขานะครับ liner ก็ปกติทั่วไปนะเหมือนกันนะครับผมแต่เจ้า Raptor นะครับจะมีตัวนี้ครับดูเส้นเหล็กตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือตัวทุ่นแรงนะครับผมทำให้ฝาท้ายนะครับผมมีน้ำหนักที่เบามากเบาแค่ไหนนะครับผมให้ดูนะนี่เพียง1นิ้วนะครับผมจะเอา1นิ้วดันขึ้นไปอย่างนี้นะครับผม ซึ่งสามารถทำได้นะครับผมซึ่งเท่ากับน้ำหนักมันเบามากนะแม้กระทั่งตอนเปิดแล้วก็ตอนวางลงนะครับผมมันทุ่นแรงได้จริงทุ่นแรงไปถึง 60% เลยนะครับผม โอเคนะครับผม ทีนี้ผมจะสรุปให้ฟังนะครับผมแน่นอนครับถ้านับด้านฟังก์ชันนะครับผม ก็ Raptor ดูจะมีฟังก์ชันเยอะกว่านะแต่ถ้าคุณไม่ต้องการฟังก์ชันอะไรนะครับผมต้องการอะไรที่เข้าใจง่ายนะผมคิดว่าเจ้า Rocco ก็เพียงพอแล้วนะครับผมกับฟังก์ชันที่ให้มาเพราะอย่าลืมว่า เซ็นเซอร์ท้ายเราไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับผมเพราะว่าเขาให้กล้องมองหลังมานั่นเองนะครับผมส่วนฝาท้ายนะครับผมเราอาจจะไม่ได้เปิดกันบ่อยๆด้วยความที่ว่าคนที่ซื้อกระบะ4ประตูไปนะครับผมบางทีไม่ได้ใช้ขนของอะไรอยู่แล้วนะครับฝาท้ายอาจจะไม่ถูกเปิดก็ได้นานๆใช้ทีไม่ได้เปิดบ่อยการทุ่นแรงนะก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับผม Rocco อาจจะเป็นอะไรที่เข้าใจง่ายกว่าแต่ถ้านับฟังก์ชัน ก็ต้องให้ Raptor ชนะไปจริงๆครับถัดมาไปดูด้านฟังก์ชันภายในตัวรถนะครับผมว่าเขาแตกต่างกันอย่างไรและเขามีอะไรบ้างครับตามผมมาครับเรามาเริ่มที่เจ้า Rocco ดีกว่านะภายในของเขาจะเน้นเป็นสีดำนะครับผมนะเรา ไอ้สักหลาดที่อยู่บนเพดานด้วยนะ ก็จะเน้นเป็นโทนดำทั้งหมดนะครับผมก็ดูดุดันดีนะครับเรามาเริ่มกันที่พวงมาลัยแล้วกันพวงมาลัยเป็น multifunction นะ จับถนัดมือดีนะครับผม แต่ว่าเจ้า Rocco ก็ ไม่มี cruise control นะครับผม แต่ว่าคันนี้ขับ 2 นะ ผมบอกก่อน คันนี้ขับ 2 ส่วน Raptor มันขับ 4 นะครับผมเราจะมาดูด้านอื่นนะ อย่าเพิ่งไปทำเรื่องนั้นนะครับผมตรงกลางนะครับผมหน้าจอของเขานะให้ดูกล้องมองหลัง กล้องมองหลังมีมาให้หน้าจอชัดเจนมากๆ เชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้นะครับผมนี่นะครับ นี่ครับโอเคนะครับผมแอร์เป็น auto นะครับผมเป็น auto นะ แล้วก็ด้านล่างก็มี DC outlet นะครับผม แล้วก็มี aux มี USB ตรงนี้คือที่ใส่เกียร์ 4 นะ พอไม่มีมันก็เลยเป็นแบบ พูดตรงนะเขาน่าจะผลิตมาสำหรับตัวขับ 2 นะ จะได้แบบเป็นคอนโซลแบบปิดยาวๆเนาะไม่มีฝามาปิดแบบดูแบบน่าเกลียดนิดหน่อยนะครับ มีที่วางแก้วนะ มีโหมดขับขี่ 2 โหมดนะครับผม Eco กับ Power ให้กดนะครับผมเท่ากับมันจะเป็น 3 โหมดครับ ก็คือ Eco Power และถ้า ไม่กดอะไรเลยก็คือ normal นะครับผม ก็คือมีโหมดขับขี่มาให้นะครับเบรกมืออยู่นี้นะครับผมเกียร์เป็นออโต้สามารถ shift เป็น manual ได้นะ หรือว่า sequential shift นั่นเองนะครับ พนักเท้าแขนตรงกลางเปิดขึ้นมานะครับ ในนี้จะมีนี่ครับปลั๊กไฟ AC นะครับ นี่เป็นปลั๊กเลยนะครับ ผมอยู่ข้างในเสียบปลั๊กได้เลยนะครับผม โอเค กระจกออโต้ ฝั่งคนขับมี tweeter ที่บริเวณลำโพงมาให้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ Raptor ไม่น่าจะมีนะ เพราะว่ามันเป็นเก๊ะทั้งบนและก็ล่างนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้ด้านบนจะเป็น cool box ด้วยนะครับผมทางฝั่งเจ้า Rocco นะครับ ก็คือเอาน้ำเข้าไปแช่กลายเป็นน้ำเย็นเลยนะ โอเคไหมทีนี้ก็ด้านหลังก็ไม่มีฟังก์ชันอะไรครับไปเปิดดูด้านหลังกันเลยมาตากล้อง โอเค ด้านหลังนะ มีแอร์หลังครับ Rocco ให้แอร์หลังมานะครับผม มีที่แขวนถุงลูกชิ้นให้มานะครับผมเบาะด้านหลังสามารถใส่คาร์ซีทนะ ทั้งสองฝั่งนะครับ มี ISOFIX มาให้พนักเท้าแขนตรงกลางมีที่วางแก้วนะครับผม โดยรวมก็เป็นรถกระบะคันหนึ่งนะ ที่ปกติดี ถัดมาครับ ไปดูกันที่ Raptor ทีนี้มาเริ่มทางฝั่งเจ้า Raptor บ้างนะครับผม อ่ะ เอาจุดแรกก่อนพวงมาลัย multifunction นะ แต่ Raptor เขาจะมี Paddle Shift นะครับ ที่หลังพวงมาลัยแล้วก็นี่นะครับ โหมดการขับขี่นะครับผม อะไรบ้างนะ normal sport นะครับผม grass rock bazaar mud and sand มีโหมดให้ปรับทั้งหมด 6 โหมดนะครับผม เพราะตัวนี้เป็นตัวขับ 4 นะครับผม แต่ต้องปรับโหมดให้สอดคล้องกับเจ้า ตัวการขับเคลื่อนด้วยนะครับผมเขาจะบอกเลยว่าถ้าใช้โหมดนี้ต้องใส่อะไรนะครับ 4 high หรือ 4 low นะครับ หรือ 2 high นะครับ ถัดมานะครับเจ้า Raptor นะครับผมจะให้ Cruise Control มาด้วยนะครับ ตรงกลางหน้าจอนะครับมีหน้าจอเหมือนกันทั้ง 2 คัน แต่ว่าเจ้า Raptor จะเล่นอะไรได้เยอะกว่านะ Navigator นะครับผม Navigator มีทั้งคู่นะครับผม แต่ว่าอันเนี้ย เจ้า Raptor จะมีเรื่องของแอร์นะครับผมที่จะสามารถมาควบคุมได้แล้วก็เจ้า Raptor จะเป็น Dual ด้วย Dual Zone นะครับผมซึ่งเจ้า Rocco ไม่ได้เป็นนั่นเองนะครับผมอันนี้คือจุดที่แตกต่างกันออกไปนะ แต่อย่าลืมนะครับผมว่าเจ้า Rocco สามารถเชื่อมต่อแอป T Connect ใช่ไหม ซึ่งเจ้า Raptor ไม่มีนะครับผมถัดมานะครับนี่ก็เป็นปุ่มปรับแอร์นะมันดูแบบซ้ำซ้อนกันไปหมดนะครับผมนี่นะครับ มันดูซ้ำซ้อนจริงนะซึ่งเวลาเราปรับตรงนี้เห็นไหมมันก็จะมาเปลี่ยนที่หน้าจอด้วยนะครับ นี่นะครับ โอเค USB มีมาให้นะครับผมด้านในนี่ก็มีมาให้แต่บางทีผมว่าเขาวางลึกไปเนาะแล้วก็ตรงเนี้ย บางทีแบบมันไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับผม มี Diff Lock มี Traction Control นะครับผม มี Downhill Assist Control นะครับผมอันนี้คือปุ่มเกียร์ 4นะเอาจริงนะผมรู้สึกขัดใจนะที่แบบ เขาดีไซน์ตัวปุ่มเกียร์ 4มาแบบ ไม่เท่เลย <laughs> มันดูธรรมดาเกินไปนะมันน่าจะแบบดูมีอะไรนิดนึงนะครับผมให้สมกับที่เป็นเจ้าแบบเกิดมาเป็น Raptor นะครับผมเกียร์นะครับผม ตรงนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะแต่ตรงนี้ไม่สามารถ shift ได้นะครับจะอยู่ที่ paddle shift เท่านั้นนะถ้าอยาก shift เกียร์นะครับผมที่วางแก้วมีมาให้เบรกมือมีมาให้นะครับ พนักเท้าแขนเปิดขึ้นมานะครับผม นี่นะ ก็ช่องเก็บของก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมแล้วก็นี่เก๊ะหน้ารถครับ Rocco จะมีเก๊ะบนเนาะส่วนเจ้า Raptor มีเฉพาะเก๊ะล่างนะครับผมแล้วดูช่องเก็บของเอาพูดตรงๆนะ Rocco ดู ช่องเก็บของใหญ่กว่านะครับผมเบาะอันนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยดูนะการตกแต่งมันสวยมาก นะแล้วก็นั่งแบบ ถ้าเปรียบเทียบคือเหมือนเรานั่งเก้าอี้เกมเมอร์แน่นๆนะครับเก้าอี้ดีๆนะครับสามารถนั่งได้ยาวๆเนาะนั่งได้ยาวๆเดินทางได้ยาวๆนะครับผมนี่ก็เป็นจุดดีของเขานะแล้วก็นี่ครับ ราคามือสองที่ต่างกัน 300,000 กว่าบาทฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาแน่นอนนะครับกระจกตัดแสงออโต้ให้มาแล้วนะครับผม เจ้า Raptor เนี่ย ไฟหน้านะมีออโต้ด้วยนะ แต่ว่ากระจกอันนี้ก็ออโต้บานเดียวเหมือนกันนะตากล้องไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับมา โอเค ทางด้านหลังนะครับผมก็ เบาะก็เหมือนด้านหน้าแหละ มีปลั๊กมาให้นะครับซึ่งเจ้า Raptor จะวางไว้บริเวณนี้นะปลั๊ก AC นะครับผมซึ่งผมมองว่า มันก็ มองได้อย่างนี้ถ้านั่งด้านหลังอาจจะสะดวกแต่ถ้าสมมติคุณเป็นคนขับนะครับผม คุณต้องเสียบมาเยื้องด้านหลังเนาะส่วนถ้าเจ้า Rocco เนี่ยจะให้ปลั๊กมาอยู่ใน ข้างใต้พนักเท้าแขนตรงกลางนะ แต่ก็อาจจะมองได้ว่าสายมันจะพาดมาต้องปิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมอันนี้บอกไม่ได้แต่คิดว่า ประโยชน์มีเท่ากันเพราะให้ปลั๊ก AC มาทั้งคู่นะครับผมเช่นเดียวกัน เจ้า Raptor ก็สามารถล็อกคาร์ซีทได้2ตำแหน่งนะพอมี ISOFIX นะพนักเท้าแขนตรงกลางนะครับ มีที่วางแก้วเหมือนกัน แต่มันดูอันเล็กๆน้อยๆเนาะเวลาเราวางแขนมันก็จะอยู่แค่นี้เนาะพาดอย่างเงี้ยเนาะ นะครับผม เนี่ยส่วนภายในก็ดูพวกเพดานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ สีดำเท่ๆดูๆเหมือนกันเนาะและถัดมาก็คือที่เห็นได้ชัดๆนะครับผมก็คือ Raptor ไม่ให้แอร์หลังอะ เห็นไหม นี่คือที่เขาไม่ให้มาไม่ให้แอร์หลังนะครับผม เนาะเราคิดว่าข้างหน้าก็เย็นพอใช่ไหม ทีนี้ขอแบ่ง part แล้วกันนะที่เป็นภายในนะถ้าเอาเรื่องฟังก์ชันอะไรที่มันท่วมท้นนะครับผม Raptor ชนะ แทบทุกเรื่องเลยนะครับผมโหมดขับขี่เยอะกว่าระบบแอร์เอยอะไรเอยนะ Paddle Shift Cruise Control นะครับผม ด้วยราคาที่ต่างกัน 300,000 ในราคามือสองนะRaptor กินแต่ถ้าคำนึงถึงการใช้งานคำนึงถึงการใช้ประโยชน์ นะครับผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องง่ายๆเลยเรื่องท้ายสุดที่ผมบอกไป Rocco เขาคำนึงว่าข้างหลังมีผู้โดยสาร นะครับผมเขาให้แอร์หลังมานะครับผมเรื่องเล็กๆอย่างนี้นะครับผมหรือพนักเท้าแขนที่แบบความสั้นความยาวผมว่ารายละเอียดเล็กๆพวกนี้สำคัญนะ หรือ ตัวแขวนถุงแกงที่รองรับน้ำหนัก4กิโลนะครับผมทำไม Rocco ถึงยังให้มานะครับผม ก็คำนึงถึงการใช้งานเป็นหลักนะครับผม ถ้าเราจะนับเรื่องการใช้งานนะครับผม ผมคิดว่า Rocco ชนะ เนี่ยนะครับมันย้อนแย้งกันถ้าชอบฟังก์ชันก็คงเป็น Raptor แต่ถ้าชอบการใช้งานผมคงเลือก Rocco นะครับใน part นี้นะครับสรุปคร่าวๆให้นะครับผมก็เอาจริงนะถ้าจะเอาเรื่องการชนะเนี่ย Raptor มันแทบจะชนะหมดเลยแต่ถ้าจะเอาเรื่องของความหนึ่งอุ่นใจนะคนไทยยังไงก็รักโตโยต้านะครับผมก็คงเลือกเจ้า Rocco นั่นเองนะ2นะครับหลายๆคนกังวลว่าเรื่องค่าซ่อมอะไรยังไงนะครับผม Rocco ยังไงก็เป็นโตโยต้าเสียที่ไหนก็ซ่อมได้ซ่อมง่ายซ่อมถูกช่างที่ไหนทั่วประเทศสามารถซ่อมโตโยต้าได้แน่นอนนะครับผมทุกคนมีเหตุผลเป็นของตัวเองแน่นอนนะแล้วคุณ ชอบคันไหนนะครับผมคุณชอบคันไหนถ้าคุณอยากจะมีรถกระบะสักคันหนึ่งถ้าเป็นผม เอาจริงครับผมคงเลือก Rocco นะครับผมโอเคนะครับผมคิดยังไงคอมเมนต์มาคุยกันได้สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com